เจอเจอเจอแล้ว
อะไรเจอแล้วคืออะไรตามล่าเพื่ออะไรเนี่ยยืนโง่ๆไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้า ไม่ใช่ก็มีเรื่องจะคุยด้วย
เออเออ ทำอย่างก็เจอแล้วเจอแล้วตามล่าหรือไงเนี่ย
อ้าวตามล่าแล้วจะโทรหาทำไม บ้าปะเนี่ย
บัมบัมเซเดเซเดลัมลัมเซเดเบเดลัมลัม เฮ้ยมันไม่เข้าอ่ะสู้เพลงเศรษฐีไม่ได้เลย เฮียนี่เฮียอะไรเนี่ยว้า
เชิญ
ปัญญาอ่อนมากเลย โอ้
ทิ้งไว้
ลงมา ลงมา
กูรู้เลยมันจะทำเฮียอะไรกูรู้เลย เซเดเซเดลัมลัมเซเดเซเดลัมลัม ลำลำเซเดเบเดลำลำ วิ งั้น เต้นไอ้นี่เลยดีกว่าเพลงอยากเป็นเศรษฐีดีกว่าน่ารักกว่าไอ้ที่นี่ลำลำลำโง่ เป็นท่าเต้นที่โง่ที่สุด
มานี่ น้องเขามีอะไรจะคุยด้วยเร็ว
เออ ได้อยู่เก็บไปลง อืมแบบล้างไว้แล้วกัน คุย
ๆคือคนเขารอเร็ว
เพลงที่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเออเพลงนี้ดีกว่าเต้นกับน้องๆดีกว่า
ๆทำดีๆสิ น้องรอเนี่ย
โอเคได้เพลงแล้ว
ฮะ ยังไง มานี่ เร็วๆเดี๋ยวโอ้ วิ่งเข้าไป
สวัสดีค่ะบอส
เอา
ซาดู
ฮัลโหลครับบอส
อยู่เฉยๆโอ้ย
บอสบอส อย่าดื้อครับ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆทำตัวให้มันดีๆสักวันได้ไหมฮะ เข้าไปยืนนู่น ไป เร็ว สามสองหนึ่งเอา
โอ้ยเย็ด
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
โอ้ยเย็ดโอ้ยท่านี้เลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday. บอสเป่าเค้กหน่อยครับบอสเป่าเค้กหน่อย บอส โอ้โหน้ำลายกระเด็นเต็มแล้วอ่ะบอส
เต็มจอ
ขอให้บอสมีความสุขมากๆนะคะสุขสันต์วันเกิดนะครับผม
ขอบคุณครับ แต่ถ้าแต่งตัวเซ็กซี่กว่านี้จะดีมากกว่านี้นะ เออ
เรียนไลฟ์ชุกกัน
เออ ไปชวนน้องๆ
เต้นให้บอสดูเร็ว
เต้นเต้นเพลงไอ้นี่กันน้องๆดีกว่า
เต้นเหรอพี่พี่เต้นเหรอให้หนูเต้นเหรอให้ทุกคนเต้นเหรอ
คือ ให้หัวใจไงคือเอฟเฟกต์นี้มันมีหัวใจคุณเข้าใจใช่ไหมแค่ให้หัวใจนะเนี่ย
อ่า
มันจะมีนิ้วสีชมพูชมพู
เลขอะไรคะเลขอะไรก่อนแล้วสามห้าเก้าอะไร
มาเลไซไซไซเดเมไลเซเตอร์
ไอลินจังหวะไอลินลิน
มันมืดอ่ะต้องรอตอนสว่างอ่ะ
ไอลินนี่ เนี่ยเขาจังหวะอะไรเนี่ยไม่พร้อมเลยเนี่ย
เลขอะไรนะเลขอะไรนะถ้าเต้นอ่ะ สามห้าเก้าหรือเปล่าเพลงนี้นะ
เอ๊ะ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  อยากเต้น
นี้ได้ไหม
อยากเต้นไอ้นี่ว่ะอะไรวะอยากมีเศษอะไรนะเศรษฐีรถยนต์อะไรอ่ะเออแต่มันมืดอ่ะแมปมันมืดอ่ะต้องรอสว่างก่อน
หาท่าไว้เลยหาท่าไว้เลยบอสอยากเต้นเพลงนี้ไหนท่านี้คือท่าที่เท่าไหร่อยากเป็นเศรษฐีสามสามหนึ่ง
รอสว่างถ่ายลง TikTok ดีกว่า
หาท่าสามสามหนึ่งเลยครับรอตอนสว่างนะ
ไม่ใช่สามสามศูนย์ค่ะ
สามสามศูนย์หรออ่ะหาอะไรไหนดูซิ
ผมเพิ่ม bitrate หน่อยดีกว่าวะมันไม่ชัดว่ะ ในเนี้ย set setting ใหม่เดี๋ยว อืม ก็ พันก็
สามสามศูนย์นะ
หกสิบเฟรมเหรอ
มืดไปเมื่อกี้
ไฟล์เป็น เอ็ม ดี โฟร์ อืม ใช้อะไร record มาเนี่ยการจอเหรอ
เหมือนเราพร้อมกันอยู่สองคนนะนี่
เจเจเลไซเจเจ เพิ่ม bitrate ดีกว่าเป็นสามหมื่นไปเลย
เอ้านี่ค่ะ
ภาพได้คมคมสามหมื่นไปเลย ได้ได้นะ
ว้ายบนแรงเราไหม
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
เรามีไฟฉายนี่เราให้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
lk ใช่ครับส่องไฟฉายให้หน่อยได้ไหมครับ
เออส่องไฟก็ได้นะ
มันจะสว่างไหมอะถ้าส่องอะครับ
เจ๊หนูแพ้อ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยสว่างอยู่นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สามสามศูนย์หนูรอสว่างแต่มันสว่างอยู่นะ
อะไรนะ
สามสามศูนย์สว่างอยู่นะ
ต่อยตีบอกกันเลยเหี้ยเกะกะปากมาก
อันเดียวพอสว่างอ่ะ สว่างตอนไหนอ่ะ
ได้อยู่ว่าถ้าเปิดไฟอ่ะ
หนูเต้นด้วย
รอสว่างดีกว่าเนาะว่า
ด้วย
ถ้าอยากมีเศรษฐีเต้นแค่นี้พอปะ แล้วก็วนนะเนาะเออแล้วก็แบบวนอย่างเงี้ย วนแบบเนี้ยเออแบบนี้ก็ได้นะ เป็นวงกลมอะเนาะให้เห็นทุกคนได้เนี่ยเออแบบนี้ดีกว่าวะ แต่กูต้องมือนิ่งกว่านี้แล้วเนี่ยแบบหมุนแบบนิ่งๆเลยอะ เออแบบนี้ได้อยู่
ถ้าอะไรอ่ะ
รอสว่างก่อนดิเฮียให้นายกปรับไม่ได้บอกว่าเออไป
ยังไม่มีวี่แววว่าจะเช้าเลยพี่เอ้ย
ถ้าอะไรอ่ะ
เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ เอาไปต่อกันใหม่ ได้อยู่เนาะ แจ๋วเลยแหละ รออัดคลิปเลยแหละ ป่ะอันนี้ปัญญาอ่อนลบควยเออ
เออ Happy birthday
เออ ยิ้มเหมือนกันเว้ย
เออเออเออ Happy birthday to you
แม่งน่าจะใส่ชุดพวกแบบบิกินี่อ่ะชุดว่ายน้ำชุดริมทะเลมาหาแบบมาเซอร์ไพรส์เนาะโอ้โหอย่างนี้แบบก่อยอ่ะ เนาะคนดูเนาะก่อยไปไหน ไม่รู้ใจแล้ว
แล้วไปเต้นเขาไปเต้นอะไรคนเดียวข้างนอกวะพี่
บูด บูดที่ เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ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 ะ
บอสเต้นข้างนอกทำไมอ่ะบอส
มันเถิบไปเอง
บอสกลับมาบอส
อะ
มันเถิบไปเอง
อะอะ โยโยโซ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  เอ๊ะเอ๊ะ
ปิดทวิตเหรอปิดทำไมอ่ะ
อะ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 
เป็นไรอ่ะ อืม ทำไมวะ
เจ้าเค้กค่ะไปดูดูหน้าหนู
ที่อยากมีบ้านมีรถยนต์ มีเรื่องสะสมเป็นศิลปินดารา
ตาโตตาชินลาปีลาลา อามีลาโลไทย
บอส
อะ
อะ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 
เอาของขวัญเป็นหนึ่งลี่ไหมบอส
ขี้เกียจตี
คุยกับบอสดิ
ไม่เอาขี้เกียจตี
อ้าวไม่เอาเหรอ
ทำไม lk ชายไม่เห็นทำอะไรอย่างนี้เลยวะน่าสมเพชเนาะ
ไปซ้อมอะครับบอสคือผมเตรียมการกันไว้แล้วล่ะ
เตรียมเตรียมแล้วแต่โดนตัดหน้าก่อนบอส
เอา เอาง่ายๆถ้ากูจะเปย์ฝั่ง lk Lady มากกว่าพวกมึงก็อย่ามาน้อยใจที่หลังนะโอเคไหม
อ่ะบีให้น้องแนะนำตัวดีกว่ามันจะง่ายกว่าเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงน้องเลยอ่ะแนะนำตัวเริ่มจาก
โอ้ โอ้ยออกกลางวงเลยออกกลางวง
อ่า
ในเราเข้าข้างในให้น้องออกมา
มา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  เริ่มตั้งแต่แคร์เลยแคร์แล้วก็ไปเนี่ยวนจากซ้ายไปเลยครับอ่ะแนะนำออกมายืนทีละคนเลยนะอ่ะแนะนำตัวเลยครับ
จุดเด่นก็คือทรงผมทรงนี้สีผมสีนี้
แก
โบอันนึงน่ารักปุ๊กปิ๊ก
เหมือนป้า
ไปว่าโสด
โสดด้วยค่ะ
อ่ะไอ้กี้กี้
โคตรแก่อะ
ฮะ งอก
ชื่อกิกกี้ค่ะวันๆไม่ทำอะไรฟาร์มวัวอย่างเดียว
ไปครับต่อเลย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 หนู
เอาตายอะตายตายไม่ออกอะตาย
เอาตายเอาตาย
ให้น้องก่อนนะ
ให้น้องก่อนให้น้องก่อนมาเชียว
ชื่อมาเชลครับปาล์มแต่แตงโมถ้าอยากเจอก็มาแตงโมได้
แตงโม สโลแกนเหี้ยอะไร
ชื่อฟาลีนครับชอบวัดค่าพลังครับ
ไปต่อนี่นะ
วัดค่าพลัง
ค่าพลังยังไงวะ
เอาตายออกไปก่อนตายตายออกไปเดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวตายก่อน
คืออะไรวะวัดค่าพลัง
ชื่อกระต่ายค่ะแต่ชอบใส่หูแมวค่ะ
มันเข้าไปแล้วคือ
อ่า
อ๋อ
อ่าสวย
ชอบใส่หูแมวอ่ะจำเพื่อนไว้นะจำไว้นะ
อันนี้มีไอเก้ามีไอเก้า วัดพลังคือคือเหี้ยอะไรวะกูงงวะ
ต่อเลยครับต่อเลย
ชื่อซินเธียค่ะ จุดเด่นดำดำอะครับ
อืม
อะไรดำ
หนูลืมตั้งแต่คนแรกแล้ว
เฮ้ย
ชื่อข้าวตูครับ
ไอ้ปัง
จุดเด่นคืออยู่ตามเบลครับขายของ
ใช่
โอเคครับเด็กจำไว้
ดำจริงเปล่าพี่ขอดูหน่อยได้ป้า
ชื่อแมงมุมครับ ชอบป่องไม้เพื่อน
โอ้โห
สวัสดีครับ ชื่อฟาเรนครับ หัวสีนี้ ทุกวัน
ไหนวะตัวไหนวะ
ชอบตกปลาครับ
อ่ะต่อ
ชื่อซอนยาค่ะชอบอยู่แตงโมค่ะ
พวกขยันมือ
อ่าชื่อซีน่าค่ะ หัวสีน้ำเงินชอบอยู่ตามแลนครับหาได้เลย
ตามแลนยืนอ่อยผู้ชายเป็นวันเปล่า
ได้ยินหนูชื่อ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 เจ้าเลยครับ หัวหัวหัวน้ำตาลไม่ไม่ทำอะไรเลย
เออ
เฮียอะไรเนี่ย
ชื่อคืออุ๋งอิง
หนูมีสองพยางค์ค่ะ
ยูมิ
ใครเอาเด็กอนุบาลมาฝากกูวะ
ยูมิ
ไอ้เหี้ยเหมือนเด็กอนุบาลมาโรงเรียนวันแรกอ่ะ
อ่า
ได้ยินค่ะได้ยิน ชื่อวิเวียนค่ะ หัวเหลืองใส่รองเท้าทิมเบอร์แลนด์ค่ะ เจอได้ที่งานเหล็กครับ
งานเหล็ก
จำไว้นะ
งานเหล็ก
ชื่อหนูเวลาพระเดินผ่านตอนเช้าแล้วเราจะใส่บาตรเราจะพนมมือแล้วพูดว่า
นะโม
นิมนต์
นิมนต์หลวงพี่ค่ะ
ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
ซันนี่หัวชมพูหูหมาครับพี่ตามทุกอย่างที่ได้ตังค์ครับผม
ขายตัวไหมน้อง พี่อุดหนุนคนแรกเลย
ครับชื่อปันครับ ตีงัดร้านตีหัวเพื่อนครับกับพี่อาปู
เออ
สวัสดีครับ ชื่อมิยาครับ ปกติอยู่ได้แค่น้ำน้ำครับ
ฮะน้ำน้ำคืออะไรวะ
สวัสดีครับชื่อตุ้งตี้ครับเบลครับเป็นเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันทุกวัน
เอ้ยอะไรอ่ะมาสภาพอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินไปใหม่ได้ไหมครับ
เอาใหม่ตรงกลางใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
มาสารภาพรักอะไรอ่ะ
ชื่อตุ้งติ้งค่ะเบลครับเป็นเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันทุกวัน
เฮ้ย
ไปในหอม
อะไรอ่ะ
ค่ะ ชื่อในหอมค่ะ หัวสีม่วงค่ะ
เสียงแพ้ทีนึง
ชอบชอบดูดบุหรี่ถือกระมังถุงเท้าสีม่วงค่ะ
เสียงแพะเสียงแพะ
แบะ
ยาวอ่อนเพื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีครับชื่อดาเลยนะครับบางวันเด็กบางวันโตครับ ไม่ชอบทำอะไรเลยครับ ชอบไปหน้าสภาเพื่อขอตังค่ะ
ง้อสภาขอตังไข่วะ
ต่อเลยครับต่อเลย
หนูชื่อเจมี่ครับ ชอบจิ้งขอตังค์ครับ
แล้วก็ชอบดีเลยด้วย
ดีเลยมากค่ะ อ่ะคนต่อไปเลย
ต่อต่อต่อ
ชิปปี้ครับ ย่ำกาหมู
ฮะฮะ
เออย่ำกาหมูกระเป๋าไงกระเป๋าหนูอ่ะมันเป็นย่าม
โอ้ อ่ะต่อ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 จะเช้าแล้ว
สวัสดีครับชัปปี้ครับ ไม่มีอะไรหัวชมพูอย่างเดียว
ชื่อเรนโบว์ค่ะ แกสุดสวยสุด
โอ้ย
สะบึมสุดค่ะ
ไม่เชื่อขอดู
ใหญ่สุดค่ะ
มีใครให้ใหญ่กว่านี้ไหม น้องมี
อันนี้ขออนุญาตเถียงครับ คัดค้านนะ
ขออนุญาตดูงูนะโปโป
เสียงเล็กค่ะเสียงเล็ก
ค่ะน้องมี
มี่ค่ะ ชอบย่างเนื้อ
ชอบ
อะไรคะ
เชอรี่เฟลครับใส่ กิฟเชอรี่ผมสีน้ำตาลครับ
กูคงจะมานั่งมองอยู่แล้วมึงใส่กิฟอะไรอ่ะ
ชื่อฝันดีค่ะ แต่เพื่อนชอบเรียกว่าฝันร้าย จุดเด่นหน้าขาวคอแหลกคีตะแลดำค่ะ
เออ
มาประกวดนางผู้หายบ่
ชื่อมะนาวครับหัวเขียว ชอบอยู่โต๊ะโป๊กเกอร์ครับ
ผีพนัน น้องมิมี่น่ารักด้วยน้องมิมี่อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อเดซี่ค่ะแฟนพี่เซฮายค่ะ
เออ
โอ้
ยครับ
จะอ้วก
สวัสดีค่ะ ชื่อ อาโปโป
หวานเหลือเกิน
ค่ะสะพายกระเป๋าหน้าเหมือนพ่อตัวเองค่ะ
ใครดูไม่ออกว่าหน้าพ่ออาโปโปคือใครคนนี้นะคะ
ไอ้เหี้ยละสวย
ตาย
เนาะ
ฮะ หนูพูดยัง พูดยังไม่ได้ยินพูดยัง
อาใจเย็นด้วยนะ
ได้ยินแล้ว
เสียงหน้ากระทืบมาก
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอาค่ะมีฝาแฝดชื่ออาค่ะ วันวันชอบจกปูนไปวางๆค่ะ
พี่มีพี่มี
น่าจะหมดแล้วเนอะ
เสียงหน้าโดนกระทืบมากเลย
อ่ะฮะ